สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้มาต่อกันที่ราศีสุดท้ายแล้วค่ะ ราศีกุมภ์ ธาตุลมค่ะ อดีตปัจจุบันอนาคตนะคะ มาดูวางแผนล่วงหน้าค่ะ เดือนพฤศจิกายน 2564 ค่ะ อดีตค่ะ transformation ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตนเองนะ มีมุมมองใหม่นะที่ เปลี่ยนไปนะคะ เราจะรอดปลอดภัยกับการเดินทางชีวิตนะคะ เขาไม่เปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยนค่ะ การโยกย้ายเปลี่ยนแปลง งานเงินความรักนะรวมใน transformation ค่ะ เหมือนผีเสื้อ โบยบินออกสู่โลกกว้างนะคะ ฟื้นคืนชีพอีกครั้งค่ะ กับการเดินทาง ชีวิตนะคะ ปัจจุบันค่ะ Release ปล่อยวาง Let it go อโหสิกรรมค่ะ เรามาอยู่บนโลกใบนี้ไม่มีเหตุบังเอิญค่ะ ปล่อยวาง การฝึกฝนใดๆนะคะ เราสอบผ่านหรือไม่ หรือสอบตกกับวิชาชีวิตนะคะ ดูที่ผลของการ ปล่อยวางค่ะ ฝึกฝนค่ะ ชีวิต ฝึกฝน ให้เรียนรู้จักการไม่ยึดมั่นถือมั่นนะคะ อนาคตค่ะ Harmony กลมเกลียวเป็นหนึ่งเดียวกับ เพื่อนบ้านนะคะจักรวาลนี้สิ่งที่เรา ทำไม่ได้กระทบที่ตัวเรานะคะ ส่งผลไปถึง คนอื่นๆ เอียงหูฟังตนเองก่อนนะเข้าใจตนเองแล้วก็เอียงหูฟังเพื่อนบ้านค่ะรักเพื่อนบ้าน เรียนรู้จัก และเป็นหนึ่งเดียวกันค่ะ อดีตนะคะ เป็นตัวของตนเองนะคะก็ ร่วมทีมงานกับใครเขาก็ยากนะมีพลัง ขับเคลื่อนตัวเองนะคะเป็นคน มีเสน่ห์นะคะเป็นคนหล่อคนสวยค่ะมีคนรักเข้ามาก็มีอีกใครเข้ามาขัดแย้งนะคะก็เกิดการเปลี่ยนแปลงของชีวิตนะคะจบสิ้นไปค่ะวินาศ The World ตัวแทนของดาวเสาร์ในเรือนเสาร์วินาศก็คือห่างไกลจบสิ้นกันไป ก็ได้เดินทางชีวิตนะห่างไกลไป ใช้ชีวิตณอีกแห่งหนตำบลไกลนะคะ มาจากครอบครัวที่ขัดแย้งกันนะก็ ชีวิตเปลี่ยนแปลงค่ะ30 ปีต่อมาตั้งแต่5 ธันวาคม 63 ต่อยอดไปถึง1 มีนาคม 66 นะคะชีวิตเปลี่ยนแปลงไปก็ได้เดินทางชีวิตนะคะ The World กับ Wheel of Fortune คือตัวแทนของ สิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะคะพรหมลิขิตนะก็ได้เดินทางโยกย้ายเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะการโยกย้ายค่ะปรับเปลี่ยนตนเองใหม่ ก็ เกิดความอุดมสมบูรณ์มาเยือนนะเป็นคนเชื่อมั่นในตนนะคะมีเสน่ห์นะคะทำงานร่วมทีมกับใครก็ไม่ได้ก็ทำเองเลย เป็นหัวหน้างานได้พบคู่ต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลก็มีบ้านหลักทรัพย์รถที่ดิน พร้อมค่ะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงชีวิต กงล้อหมุนเวียนเปลี่ยนไปแล้วค่ะก็ อยู่ในกำมือพบคู่ก็ได้พบคู่จาก อดีตชาตินะพรหมลิขิตจัดให้ก็ร่วมมือเดินทางไปร่วมกันนะคะเพื่อสร้างงานธุรกิจ โรงงานใหญ่โตเป็นของตนเองงานหนักหามรุ่งหามค่ำนะคะก็มีความสุขสบายค่ะ รื่นเริงสดใสได้แต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมใช้ชีวิตในแต่ละวันที่ผ่านไปด้วยสาระนะมีงานหนักงานใหญ่ได้ทำค่ะเพื่อ ได้ลดหลักทรัพย์บ้านที่ดินนะสิ่งที่แลกเปลี่ยนมาการได้พบคู่ก็มาร่วม กันวางแผนชีวิตเพื่อจะก่อร่างสร้างตัวณอีกแห่งที่หนึ่งนะได้พบ กับ ความเข้มแข็งกับชีวิตนะ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงค่ะการได้พบคู่ก็ได้พบคู่ที่ นำมาสู่ชีวิตมีชีวานะคะแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผม มีชีวิตอิสระนะห่างไกล จากสิ่งเก่าๆค่ะเริ่มต้นใหม่ เข้าสู่ปัจจุบันนะคะก็ได้พบกับ การลงทุนนะปุตตะนะ The Lover มีรัก ที่ สมหวังนะคะ The Lover ปุตตะการลงทุนพบรักใหม่ที่ถูกใจค่ะรักนี้ก็ คนสวยคนหล่อมาเจอกันค่ะมาสร้างฝันให้เป็นจริงไล่ล่าความฝันสำเร็จนะคะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะปรารถนาในเรื่องของชีวิตสุขสะดวกสบายมีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนี่ก็จะได้พบกับพรหมลิขิตจัดให้แล้วนะ Wheel of Fortune ดาวเสาร์ในเรือนวินาศวินาศก็คือการจบสิ่งใหม่การจบสิ่งเก่าเริ่มสิ่งใหม่ณอีกแห่งหนที่หนึ่งนะคะเพื่อไปเริ่มต้นใหม่ ก็มีความสุขกับการที่ตนเองนะเป็นคนรักสบายนะชอบใช้ชีวิตสวยหล่อนะคะเป็นคนมีเสน่ห์นะมีรักอยู่แล้วก็มีเข้ามาก็เป็นคนที่ชอบหวานโปรยเสน่ห์นะก็เป็น คนที่มีการเงินเพียบพร้อมเลยนะคะโชคดีที่สุดนะคะจากการที่ ฝันไล่ล่ามีคู่ก็ถูกใจนะคะ การลงทุนนี้ก็ ทำในเรื่อง ของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะเปลี่ยนคู่ใหม่แล้วนะพบรักใหม่แล้วก็ได้ติดต่อค้าขายเดินทางชีวิตค่ะแลกเปลี่ยนมานี่ไม่มีอะไรมาฟรีๆนะก็มาร่วมด้วยช่วยกันแลกเปลี่ยนก็มาช่วยกัน ให้มีการเงินมั่นคงร่ำรวยมากเลยค่ะ กระดุมพระนะการเงินรายได้นะดาวพฤหัส ดาวดวงใหญ่นะ ก้อนโตเลยพฤหัสลาภะก็ได้ลาภใหญ่จากการที่มีพันธะผูกพันกันนะ คู่พรหมลิขิตมาเจอกันเดินทางร่วมกันสร้างอนาคต ร่วมกันณปัจจุบันนี้ก็ เป็นคนแคล่วคล่องว่องไวนะคะมี บริวารมา สนับสนุนให้ชีวิต กระฉับกระเฉงนะคะThe World นี่ก็คือตัวแทนดาวเสาร์นะ Wheel of Fortune กับ World เนี่ยก็คือมีคู่ ได้ดีนอกถิ่นเกิดมีเกณฑ์ได้เดินทางไปใช้ชีวิตณต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะคะอุดมสมบูรณ์มาเยือนพอใจแล้วค่ะพอใจในสิ่งที่ได้มาแล้วนะคะทั้งคนรักความรักบ้านหลักทรัพย์ที่ดินนะอสังหาริมทรัพย์นี้ก็ได้ ทำแล้วมีความสุขนะคะได้ใช้ไอเดียสร้างสรรค์ติดต่อนี่ก็ งานนี้ก็เป็นนักพูดนะเจรจาติดต่อการค้าเกี่ยวข้องกับ การลงทุนเกี่ยวข้องกับ เสื้อผ้าหน้าผมความรักนะก็ ทำให้ชีวิตได้มีการเงินเข้ามาหมุนเวียนนะคะพอใจมากแล้วค่ะ ความสุขมาเยือนกับการได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงชีวิตไปอยู่ณต่างที่ต่างแดนต่างถิ่นต่างไกลค่ะพบคู่ก็ได้คู่เป็นชาวต่างถิ่นต่างชาตินะคะ เดินทางชีวิตง่ายได้อันนี้ ชีวิตเหมาะกับการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะ ได้ดีนะต่างที่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะดาวเสาร์ก็คือสิ่งเก่าๆนะ เป็นคนนะ ถิ่นที่แห่งนั้นนะคะแล้วก็ไปใช้ชีวิตณที่ตนเองจากมานะคะ ไม่มีเหตุบังเอิญนะคะ พรหมลิขิตจัดไว้ให้แล้วแล้วลงมือทำเดินหน้าต่อไปก็ พอใจมากเลยค่ะประสบความสำเร็จค่ะ อนาคตนะคะเป็นนักเดินทางนะคะได้ดีนอกถิ่นเกิดนะ The Chariot กรรมะนะ ปัจจุบันกรรมต่อยอดมานะการงานอาชีพก็เป็นนักต่อสู้ไม่ยอมแพ้กับโชคชะตานะคะกำหนดเอาไว้ก็เดินหน้าต่อไป ยกย้ายถิ่นฐานเป็นทหารตำรวจนักปกครองนี่ก็ได้ใช้ชีวิตด้วยความเข้มแข็งชนะอุปสรรคทั้งปวงก็ได้รับผลของการกระทำก็ชนะนะคะก็ ทำงานหน้าต่างที่ต่างถิ่นแดนไกลค่ะโยกย้ายถิ่นฐานไปค่ะก็ได้พบ รักที่ถูกใจรักเก่าก็จากกันไปแล้วนะก็เดินหน้าต่อไปนะคะ The Chariot ก็คือกรรมะเลือดลมแข็งขันขยันเป็นคนขยันค่ะ ดาวอังคารกรรมะดาวอังคาร สัจจะก็ได้ติดต่อใกล้ๆนะคะงานนี้ก็ทำ เกี่ยวข้องกับกลุ่มชนมากมายตนเองก็มาดูแลหน้าที่ เป็นกลุ่มที่ตนเองจัดตั้งขึ้นมาเองก็ทำให้ชีวิตสบายแล้วค่ะ ก็ใช้ชีวิตกับคนรักคู่ครองได้ดีนอกถิ่นเกิดค่ะ คู่นี้ก็ได้ทำการค้า Import Export จากต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นนะ The World ก็คือการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะเสาในเรือนวินาศ30 ปีที่แล้วทำในสิ่งเก่าค่ะงานเนี้ยก็ได้ทำสิ่งเก่าต่อไปก็เกิดความมั่งคั่งนะคะอุดมสมบูรณ์ร่วมกันกับ คนรักค่ะได้ดีนอกถิ่นเกิดตามพรหมลิขิตจัดให้ค่ะอันนี้เป็น มีเกณฑ์เป็นชาว ต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นนะคะได้โยกย้ายชีวิต ไปอยู่ณแห่งหนตำบลไกลค่ะ โยกย้ายชีวิตดีค่ะ ยินดีด้วยนะคะกับความสำเร็จความมั่งคั่งของชาวราศีกุมภ์ตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ ปล่อยวางนะคะถ้าไม่ตรงมาขอคำปรึกษา นะคะ เป็นผู้เข้มแข็งและขยันนะคนขยันไม่มีวันอับจนค่ะ เลือดลมดีค่ะขยันในการงานอาชีพค่ะ งานนี้ก็เดินหน้าต่อไปร่วมกันกับเพื่อนสนิทคู่รักที่รู้ใจกันแล้วนะก็มาร่วมเดินทางไปติดต่อการค้าขายณต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลชีวิตสุขสะดวกสบายแล้วค่ะได้พบคู่ที่มาร่วมปรึกษาหารือร่วมกันตนเองก็ได้ทำหน้าที่ตนเองสำเร็จค่ะ งานใช้สติปัญญาและสมองค่ะเป็นคนสมองดีค่ะ ใช้ปัญญาทำมาหากินสำเร็จค่ะ